วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนายประจวบไชยสารณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส นายประจวบไชยสารเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นบุตรของนายทองและนางทองศรีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เริ่มเข้ารับราชการเป็นปลัดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยสิบหก และได้เข้าสู่การทำงานด้านการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีหลายสมัย และได้รับการแต่งตั้งเป็นครั้งแรกในรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหลายกระทรวงอาทิกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทบวงมหาวิทยาลัยทั้งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคการเมืองหลายพรรคอาทิรองเลขาธิการพรรคแนวร่วมประชาธิปไตยกรรมการพรรคแนวร่วมประชาธิปไตยอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตเลขาธิการพรรคชาติพัฒนาอดีตหัวหน้าพรรคเสรีธรรมและต่อมาได้ตัดสินยุบพรรคเสรีธรรมรวมเข้ากับพรรคไทยรักไทยและรับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย นายประจวบไชยสารถึงแก่อนิจกรรมเนื่องด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลางและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างจังหวัดเพชรบุรีบริเวณคลองสามแห่งคือที่ชุมชนบ้านกระจิวตำบลท่ายางซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งและให้ความร่วมมือในการดำเนินโครงการเป็นอย่างดีและที่บริเวณจุดตัดคลองกับทางรถไฟตำบลหนองจอกโดยความร่วมมือระหว่างกรมชลประทานและการรถไฟแห่งประเทศไทยจุดสุดท้ายที่บริเวณประตูระบายน้ำปลายคลองตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นจุดระบายน้ำลงสู่ทะเล หากโครงการดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ให้แก่ราษฎรจังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียง โอกาสนี้รับฟังการบรรยายสรุปการขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเขตพื้นที่ภาคกลางจำนวน สิบสี่ โครงการซึ่งที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้ว เก้า โครงการ อีก ห้า โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายให้มีความถูกต้องชัดเจน สำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีสำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สนองพระราชดำริสนับสนุนงบประมาณและประสานการขุดลอกคลองเพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรี พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่หกเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ วันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งลงพื้นที่มอบอาหารพระราชทานในชุมชนเขตเทศบาลนครนครราชสีมาอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอพิมายและอำเภอห้วยแถลง ซึ่งอาหารปรุงสุกใหม่จากครัวพระราชทานนี้จะแจกจ่ายไปยังประชาชนในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนครราชสีมาวันละ สองพัน ชุดไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้การแจกจ่ายอาหารพระราชทานได้มีการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมและคำนึงถึงสุขอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน หกสิบสาม บาทในโครงการ หกสิบสาม บาทสู้โควิด สิบเก้า ปี หกสาม เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ เช้าวันนี้ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์คณะผู้บริหารและบุคลากรจัดพิธีบำเพ็ญถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระชนษา หกสิบสาม ปีมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นอกจากนี้ยังมีผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชนองค์กรและหน่วยงานต่างๆร่วมในพิธีด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ทรงสนับสนุนการทำวิจัยและแสวงหาความร่วมมือจากสถาบันชั้นนำในต่างประเทศเพื่อหาแนวทางการป้องกันรักษาโรคและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในวันเดียวกันนี้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้จัดแถลงข่าวเปิดโครงการ Chick to Share แสงแห่งความหวังเพื่อชีวิตผู้ป่วยนับล้านสืบสานพระราชปณิธานก้าวตามรอยบาทสมเด็จพระภัทรมหาราชสนองพระดำริในการช่วยเหลือผู้ป่วยขาดแคลนและด้อยโอกาสทั่วประเทศผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศลคอลเลกชัน Chick to Share เป็นภาพวาดไก่ผลงานของหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระกานักสัตว์ปีประสูติในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี แสดงถึงแสงสว่างความศรัทธาและความหวังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการส่งต่อความช่วยเหลือให้ผู้อื่นจัดทำเป็นของที่ระลึกสำหรับการใช้งานของคนไทยในวิถีชีวิตใหม่อาทิเจลแอลกอฮอล์ผสมสารสกัดน้ำมันกุหลาบจากโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หน้ากากผ้ากระเป๋าผ้าพันคอแก้วรักโลก รายได้จะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทั่วประเทศทั้งยังช่วยสนับสนุนการบริการทางการแพทย์และด้านการศึกษาวิจัยของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผู้สนใจสามารถบริจาคและรับของที่ระลึกการกุศลได้ที่ร้านผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในพระดำริชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือผ่านช่องทางออนไลน์หรือบริจาคสมทบทุนที่ชื่อบัญชีมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ธนาคารกรุงเทพบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี เก้า สี่ สอง สาม ศูนย์ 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 เก้า เก้า สอง ที่กรมราชทัณฑ์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายกิตติพัฒน์เดชพหุลรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกาศผลงานชมรม To Be Number One ในเรือนจำและทัณฑสถานระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานชมรม To Be Number One ขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ มีเกณฑ์การพิจารณาที่สำคัญคือความเข้มแข็งในการรวมตัวของสมาชิกชมรมเพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวคิดโดยสมาชิกเพื่อสมาชิกและยุทธศาสตร์โครงการคือการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ มีชมรมในเรือนจำและทัณฑสถานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบหก ชมรม แบ่งเป็นกลุ่มต้นแบบ สี่ ชมรมได้แก่เรือนจำกลางระยอง เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรี เรือนจำกลางฉะเชิงเทรา และกลุ่มดีเด่น ยี่สิบสอง ชมรม ผลการตัดสินการประกวดมีชมรม To Be Number One ในกลุ่มต้นแบบผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศทั้ง สี่ ชมรม ส่วนกลุ่มดีเด่นมี แปด ชมรมอาทิเรือนจำพิเศษพัทยาจังหวัดชลบุรี ทัณฑสถานหญิงกลางกรุงเทพมหานครและเรือนจำจังหวัดชัยนาท